ละครคราวนี้ใครที่กลัวหวาดเสียวไม่ชอบเรื่องราวของความลึกลับ
ทำไมล่ะ
น่ากลัวหน่อยครับวันนี้กระสือครับ
ว้ายกระสือมากระสือก็มีแต่หัวสิ
<laughs> กระสือ เพราะนะครับกระสือสะอื้น
คิดอะไรกันหรือยะ <laughs> เป็นไงแต่งตัวไม่มีล่อแหลมเลยใช่ไหม แล้ววันนี้กลับบ้านดึกด้วยแล้วบ้านน่ะต้องเดินผ่านวัดแล้วคิดดูสิเป็นคนกลัวผีอุ๊ยตาย นี่ถ้าตุ๊กแกตัวขนาดนี้นะฉันไม่อยู่เมืองไทยแน่ๆ อุ๊ยควันอะไรอ่ะโอ๊ยน่ากลัวจังเลย ไม่นะ อย่ามีผีนะไม่เอานะฉันกลัวไม่กล้าหันไปมอง กลัว ฉันมันต้องมีอะไรแน่เลย แวบแวบ ใช่เลยใช่เลยผีกระสือ ผีกระสือ ผีกระสือจริงด้วย กลัวแล้ว กลัวแล้วทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้ว ต่อไปจะไม่เดินผ่านอีกแล้ว โอ้ย แสวง
พี่เองจ้า พี่แกล้ง
ทำไมแสวงแกล้งกู้เกียรติอย่างนี้
ชื่ออะไรนะ
กู้เกียรติ
ผู้หญิงบ้าอะไรชื่อกู้เกียรติ
ชื่อของกับพ่อ
ไอ้ทำไมวังเวงเนี่ย
ก็มันมืดเลยกลับบ้านเถอะ
งานวัดปี
สงสัยหมาหิวข้าว
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว เป็นผีอะไร
ผีเสือ
กระสือบ้านป้ากระสือบ้านป้าแกมีมือมางี้เหรอ กระสือมีแต่ไส้ ยัง นี่หลอกก็หลอกไปเถอะไม่ใช่ผีหรอก
นี่จะไม่กลัวกระสือกันเลยเหรอ
กระสือไหนเล่า
กลัวทำไมแล้วก็ของปลอมไม่ใช่กระสือจริง
ของจริง
ดูเขาพูด โอ้ยมันก็กล้าเล่นเนาะ
มันน่ากลัวตรงไหนแค่หมุนหมุน
มันก็หมุนให้เราดูด้วยนะอุ้ยกระสือปลอม
วันนี้บอกไม่ต้องกลับบ้านเนอะ
ไม่เอาอ่ะคุณแม่เป็นห่วง มันกัดหลังอ่ะ
ไม่เป็นไรอยู่กับพี่มันไม่มีใครกล้าทำไมหรอก
เมื่อกี้มันจะกัดเลย
มันกัดเล่นๆ ไปแล้วเราไปเที่ยวดีกว่า
วันนี้เที่ยวกันวัดให้สนุกนะเดี๋ยวไปส่งบ้านนะ
ส่งไม่ถึงบ้านนะ
ไม่เอา
โอ้ยอะไรเนี่ย อะไร หนุ่มสาวก็จะจีบกันอะไรวะเอ๊ะไอ้อะ
ถีบสักกระสือหงายตึงเลย ที่หลังถีบก็ให้เกียรติตลกมหาบัณฑิตหน่อย
ไปหลอกคนอื่นนะหลอกฉันไม่กลัวหรอก
อ้าว
ไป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 ดีกว่า
เอ๊ เด็กสมัยนี้มันไม่กลัวผีกันหรอ เอ๊ะ ไอเด็กสมัยนี้ทำไมมันไม่กลัวพงกลัวผี ไม่เป็นไร มันต้องหลอกสำเร็จสักคนหนึ่งแล้ววะ เดี๋ยวดักรออยู่แถวเนี้ย หมาหอนหมาหอนหมาหอน ขอ เสียงแหลมแหลมเสียงแหลมแหลมน่ากลัวหน่อย ยาย เป็นกระสืออหืออหือ จะกินตับยาย
มีไส้ไก่ด้วย
เขาเรียกลิ้นไก่ ข้างในลิ้นไก่ ตรงนี้ลิ้นปี่ ข้างล่างลิ้นขลุ่ย
ยายชอบโอ้ยยายชอบอย่างนี้ตลกดิยายชอบไอ้เงี้ยโอ้ยอายุยาว แม่ไม่อยากขายเลยเนี่ยอยากอยู่ก็เองว่ะตลกดี
เดี๋ยวจะทำให้ยายกลัวเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมวิ่งป่าแลบ
แก่แล้วนะแก่แล้วเท่ายืนคุยเฉยๆจะหมุนทำไมจะหมุนทำไม จะหมุนทำไมเนี่ยอ้าวไม่ซื้อก็บอกดีๆอย่าไปให้ใครเลย
ปากร้ายอย่างนี้ถึงว่าผัวถึงหนี สมน้ำหน้า เอ๊ะวันนี้มันเป็นวันอะไรกันนะ หลอกใครก็ไม่มีใครกลัวละไป กลับบ้านดีกว่า มีผัว ผัวไม่รู้นะว่าเป็นกระสือเนี่ยถ้าผัวรู้เนี่ย ไม่รู้จะเป็นยังไงเลยเนี่ยเดี๋ยวขอถอดชุดก่อน
ว้าว
อ้าว
อ้าว
พอผู้ใหญ่
แม่จำเลียงทำไมตื่นแต่เช้ามืดเลยล่ะฮะ
ก็ไปตำข้าวช่วยบ้านอีสามันก็เพิ่งกลับมา
เขาตามกลางคืนหรือไง
เขาตำกลางคืนมันพากันลงแขกกันตอนกลางคืนนะพ่อ
อ๋อ เฮ้ยมันน่าแปลกใจเมียเรานะฮะ ดึกดึกดื่นดื่นไม่ค่อยจะอยู่บ้าน ไอเราคิดผิดตั้งแต่ได้มันทำเมียแล้ว เฮ้ยนี่แม่มึง
ว่าไงล่ะพ่อ
เขาว่าไอ้หมู่นี่นะ กระสือมันออกอาละวาดนะ ได้ยินข่าวบ้างไหมแม่มึงเอ้ย
ฉันไม่เคยได้ยินข่าวเลยพ่อผู้ใหญ่แปลว่าข่าวนี่มาจากไหนล่ะ
เขาลือกันให้ฮอนกฮูกหมด
ลือกันให้แซด
เราเป็นคนไทยอย่าใช้ภาษาฝรั่งลูก ลือกันให้ฮอนกฮูก
แล้วแต่พ่อ
นี่ก็ยังเช้าเช้าอยู่นะ
อรุณสวัสดิ์ไหมล่ะ
ไอ้นี่แม่มึงไปใช้น้ำหอมอะไรทำไมถึงเหม็นอย่างนี้เนี่ยฮะ
เป็นน้ำหอมกลิ่นใหม่
เหรอ มันเหม็นเหมือนคาวเลือดอย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่หรอกสงสัยพ่อนะเป็นหวัด หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
หน้าตาแม่นี่ไม่น่าจะมีโอกาสได้หนุนตักคนเนาะ เอา
อะไรพ่อ
นอนนะ เอ๊ะทำไมแม่มึงถึงกลางวันเนี่ยทำไมถึงจะหลบดงหลบแดดล่ะฮะ
ตอนนี้มันจะสว่างแล้วสงสัยจะง่วงแล้ว
เหรอ แม่มึงว่าไงนะจะง่วงเหรอ ง่วงอย่างเดียวนะ ไม่หาวอ่ะ
ง่วงก็ต้องหาวมั่งก็ต้องมีนอนละพ่อ
นอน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 
อาจจะนอนสัก2 ชั่วโมงเนอะ
เอ๊ผมแม่นี่ก็ไม่เคยสระอะไรเลยเนาะ เอ๊ะแม่เอ้ย อยู่ด้วยกันมาแล้ว นี่เมียเราเป็นกระสือ อะไรแม่มึง นี่สรุปแล้ว แม่มึงเป็นกระสือใช่ไหมเนี่ย
นี่พ่อรู้แล้วเหรอ
จะไม่รู้ได้ไงอ่ะดึกดึกดื่นดื่น อย่านะแม่มึง เราอยู่คนละภพแล้ว ผีกับคนละสู้กันไม่ได้
พ่อกลับเข้าบ้าน
ไม่เราอยู่กันไม่ได้เราอยู่คนละภพแล้วพ่อสงสัยแล้ว เวลาพ่อนอนกับแม่ เวลาพ่อจะจูบแล้วไม่มีหัวมีแต่ตัวพ่อก็ตกใจแต่พ่อก็
ไปเข้าไปในบ้านเรา
จะไม่เข้าแล้วฉันอยู่คนเดียวฉันไม่อยู่กับเธอแล้ว
ไปพี่ผู้ใหญ่
กลัวแล้ว
เอาไงดีอ่ะ เขารู้ว่าฉันเป็นกระสือแล้ว พี่ผู้ใหญ่ พี่ผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน
ฮาโลวีนปาร์ตี้ แล้ววันนี้นะคะขอเชิญคุณวิเกียรตินะคะรับประทานอาหารได้ตามสบายและวันนี้ผู้ที่เข้ารอบนะคะ3ท่านด้วยกันผู้ที่แต่งหน้าผีได้เหมือนที่สุดวันนี้จะได้รับรางวัล5กะโหลกของเรา และช่วงนี้ขอเชิญผีทั้ง3ท่านที่เข้ารอบเชิญเลยค่ะ และนี่คือผีท่านแรก ต่อไปผู้ที่เข้ารอบท่านที่สองผีท่านที่สองเชิญเลยค่ะ โบกมือด้วย เอาผีท่านที่สามค่ะ
และท่านที่แต่งตัวเหมือนผีมากที่สุดในคืนฮาโลวีนคืนนี้ นั่นก็คือหมายเลข
นี่ อุ้ย คุณน้อง คุณน้อง เอาเข้าแถวสิคะเข้าแถวเข้าแถวเลยคุณน้องตายมาสายก็ไม่บอกพี่ไม่แจ้งพี่เลยเข้าแถวเร็วเข้าแถว
ต่อท้ายเลยค่ะ
เห็นผัวไหม
ตายแล้วนี่ปาร์ตี้ฮาโลวีนน้องเขาประกวดชุดผีกัน
ผัววิ่งหนีมาเนี่ยตามหาผัวเนี่ย เขารู้ว่าเป็นกระสือเขาหนีเลยหนีมาเนี่ย
ดูสิ
อิน
พูดยังเหมือนเข้าแถวคุณน้องเข้าแถวเลย
และผู้ที่ชนะเลิศในคืนนี้ ผู้ที่แต่งตัวเป็น ผีกระสือค่ะ
ไม่ได้มาประกวดอะไร
ไม่ได้มาประกวดยังไงคุณน้องมาสายต่างหากแต่ไม่เป็นไรพี่อโหสิให้
เหมือนมาก
มาตามหาสามี
พี่คุณน้องอย่ามาล้อเล่นกับคุณพี่อย่างนี้นะคะ
ในเมื่อคุณพี่เป็นกระสือนะคะคุณน้องก็มอบพวงมาลัยให้กับกระสือค่ะ
รับไปเลย มอบโล่มอบโล่
และก็มอบโล่ค่ะ
นี่
เดี๋ยว
นี่
ฮะ
คุณสองคนออกมาก่อน
นี่ผัวฉัน
ทำไมอ่ะ
นี่ไม่ใช่เขาเป็นผีกระสือจริงๆ
ลุง
เขาว่าอะไรนะ
เขาเป็นกระสือ
ผีกระสือ
นี่
ต้อง
ใช่
คุณน้อง
ผีกระสือจริงๆเอ้าแล้วนี่เป็นผัวเขา
ผีกระสือ ใช่
นี่เป็นกระสือ
เออ
แล้วแก
กระหัง
งั้นฉันก็อยู่ไม่ได้แล้วต้องเปิดเผยตัวแล้ว
เฮ้ยนี่กระสือ
เป็น
กระสือ
กระหัง
กระหัง
แก
กระเทย
ฉันก็ต้องเปิดเผยตัวแล้วล่ะ
อะไรอ่ะ
ฉันกำลังกระส่ำกระสาย
นี่อะไร
กระส่ำกระสาย
ฉันก็นอกจากจะเป็นผีกระสือแล้วยังเป็นผีของหวานอีก
ผีอะไรอ่ะ
ผีกะทิ เฮ้ย ผีอะไร
ผีกระบาล
หมดแล้ว
เดี๋ยว
หมดยังหมดยัง
ขออีกผีได้ไหม
ผี
ขออีกผีนอนพี่นอน นอน
ผีอะไร
ผีกระทืบ
นอนดินอนดิ
มาถึงสุดยอดผีบ้างครับ เดี๋ยวดูว่าคุณหม่ำจะเฉลยว่าผีอะไร
ลุงหมันไส้
<laughs> เป็นผีที่ไม่มีเหตุผลที่สุดในโลกเลยครับ สมแล้วครับที่เป็นผีที่สร้างสรรค์จากตลกมหาบัณฑิตคนเดียวของประเทศ
เออนี่รับรองอีกยาวนาน ติดตั้งแต่หัวม้วนเลยทีเดียวนะฮะ